ช่วยผมด้วยเพื่อนของผมกำลังจะทำให้ผมตกลาวว่ะแต่เดี๋ยวนะมีบอลน,นั้นอยู่ข้างบนผมอยากให้ทุกคนกดไลค์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยเพื่อช่วยชีวิตของผมเขอบคุณนะทุกคนแต่ว่าฝูงทอมมี่พยายามจะกินผมผมต้องหนีออกไปให้ได้เออทุกคนช่วยกด subscribe เพื่อให้เชือกดึงผมขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยผมแต่ที่น้องมีมี่มันต้องทิ้งพี่ไว้ด้วยทำไงดีเนี่ยไม่อยากออกจากบ้านเลยไม่อยากไปเจอใครเลยไอคนนั้มีดีอะไรมากกว่าฉันวะเนี่ยแต่ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องเดินหน้าต่อไปต้องเช็ดน้ำตาแล้วเดินหน้าต่อ ถึงเม้อว่าไม่อยากจะเดินหน้าต่อก็เถอนะทำไงดีวะโทรไปหาอายดีกว่าอายก็คงจะเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยเราได้เค้อ่อฮัลโหลอาอเอ๊ะ อ้าววางสายเฉยเฮ้ยอายอยู่บ้านหรือเปล่าวะเนี่ยสงสัยต้องเดินไปเช็คหน่อยแหล,ละเล่าๆๆหายเศร้าขึ้นมานทีเลยพอนึกถึงหน้าอายเพราะว่าอ,อายน่ารักมากโอเคอายเป็นน้องที่น่ารักโอเคไหนดูอะไรวะเนี่ยฟิโต้ดูนัดเอนทรีเอนทรีคืออะไรอ่ะเอนทรีฟิโต้ฟิโต้ดูนัดเอนทรีอ่าโอเคเดี๋ยวขอไปกลับไปเซ์้อัอกฤษที่บ้านแป๊บ ไม่นะอนาอเอนตี้มันแปลว่ามันแปลว่าแบบโอ้แปลว่าห้ามเขา้าใช่ไหมไออยู่บ้านหรือเปล่าไยพี่ทำไมผิดหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้แล้วไอที่ต้องพังประตูเข้าไปนะถ้าอาอทำแบบนี้นี่แนะ่ไออยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าไออยู่หรือเปล่ามีใครอยู่หรือเปล่าโอยเสียงดังเคาะประตูอะไรเสียงดังไอให้พี่เข้าไปหน่อยได้หรือเปล่าพี่อยากแกเข้าไปข้างใน<อ>นี่เคาะประตู ปึ้มโอ๊ยโอ้ยโอ๊ยโอ๊ยก็ต oh no, ิดป้ายไว้แล้วไงว่าห้ามเข้าก็ไม่ต้องมาเข้าสิไปเลยนะอายอยู่ไหนอะพี่อยากขึ้นไปคุยด้วยหน่อยวันนี้พี่โดนสาวจริง no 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 n ออกไปเลยติดป like ้ายไว้แล้วจ้าอไอยะแบบนี้กับเราได้ไงอะชิดน้องตายแล้วไปต่อไม่ได้ไหมเฮ้ยไอใจร้ายที่สุดเลยเป็นเกียรโลกใบนี้ที่สุดเลยโลกนี้เป็นใจร้าย แต่ว่านะมาส่วนสาธารณะทั้งทีต้องหาสาวหน่อยและแฮะๆอไปที่ห้องน้ำหญิงก่อนเลยไม่ใช่แล้วนี่มันโรคจิตแล้วโอเคการหาผู้หญิงต้องจีบด้วยดอกไม้ต้องใช้สูตรเดิมแต่ถ้าเขาไม่ชอบสีแดงเอาสีขาวไปด้วยเขาไม่ชอบสีขาวก็สีเหลืองนี่เราจีบสาวเก่งจังเลยแต่ว่ามีแต่ผู้ชายอ่ะฉันว่าชาตินี้คงจะไม่มีแฟนแเลยนั่งก้มอยู่ตรงนี้ดีกว่า คนอกหกักอะไรครับอย่ามาล้อผมอย่างนั้นนะผมไม่ใช่คนอกหักนะครับ <c oughs> เศร้าขนาดนี้พึ่งตัวมาส,สดๆแล้วแล้วเคุณพูดอะไรเ่ยแทงใจตาผมมากเลย <c oughs> ผมไม่อยู่กับคนแล้วใจกคนใจร้ายเฮ้คนทนี่ใจร้ายจังเลยอะ่ะผู้หญิงก็ใจร้ายอายก็ใจร้าย <c oughs> ม,มีมีก็ใจร้ายใจร้ายทุกคนเลย <c oughs> นี่คือร้านอะไรวะเนี่ย <c oughs> เฮ้ร้านใหม่เหรอโอ้หน้าเข้าไปจังเลย <c oughs> อยประตูร้านเปิดอยู่ด้วย <c oughs> อ่าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับว่าแต่นี่คือร้านอะไรเหรอครับร้านนวดครับร้านนวด หรอใช่ครับเออ่ผู้หญิงหรือผู้ชายมานวดให้เหรอครับเอ่อแล้วแต่รอบอะอะไรนะครับแล้วแต่รอบครับแล้วแต่รอบเหรอครับอ๋อแล้วโปรโมชั่นเป็นไงบ้างครับคือผมอยากจะนวดกับผู้หญิงนะครับผม1ชั่วโมง350บาทครับ1ชั่วโมง250บาทส0มร้อยสาอ๋อ300เหรอครับโอเคพาผมไปเลยครับผมอยากนวดแล้วครับผมเอ่อจะนวดทั้งตัวหรือไม่ใช่ค่ครับอ่านวดให้หมดเลยครับผมตอกทุกมุมโอเคครับเฮ้ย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 โอเคครับผมตรงนี้เดี๋ยวกับ อนอนสักเตียงหนึ่งเลยครับสักเตียงเลยระครับได้ครับเตียงนี้ละกันครับผมเฮ้นอนรอเลยนอนรอเลยฮโอ้ยนอนนอนผิดด้านนอนผิดด้านแบบโอเคนอนรอเลยเอยเมื่อไหร่จะมาวะนี่รบมาเร็วกว่า โอโอเคครับผมอ่าเริ่มที่หลังเลยครับผมเมื่อยหลังมากเลยครับโอเคครับโอเคครับผมอ้ยไม่เคยนวดมาก่อนจ้ิงๆเราอ้ยโอ้ยเจ็บว่าเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยบอยครับอ่าด้านล่างหน่อยครับด้านล่างหน่อยครับเอดลนะครับอ่าใช่ครับผมโอ้ยโอ้ยเจ็บครับเจ็บเจบโอ้ยโอ้ยอยครับบอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอเบาๆหน่อครับเบาๆหนครับเจ็บมากเลยบอโอโบอกโโอ้ยโอเคโออ่ามาที่หลังเลยแมที่หลังครับที่หลัง โอเคโอเคอ่หมอขึ้นไปแล้วเนาะเอ้เอ้เอ้ยเอ้โอเคลงมาหน่อยครับลงมาหน่อยอ่ะลงมาหน่อยเนาะโอเคครับผมไม่สบายโอ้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 ยเจ็บครับหมอเจ็บครับเจ็บครับอย่าโวยวครับ โอ้ยพอเสียงดังยังเอ้ยขอเอ้ยเอ้ยขอโทษครับโอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ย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 หมอหมอครับหมอแก้ผมรึเปล่าเนี่ยไม่ได้แกงครับนี่เป็นการนวดแบบแผนไทยครับมันเจ็บโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอโอ้ยโอ้ยก็ดากแล้วโอ้ยหมอหยุดก่อนโอ้ยเจ็บเอ้ยอยู่นี่มันเป็นเรื่องอะไรว่ามาล้านนวดเนี่ยเอ้ยผมขอโทษครับมันเจ็บมากเป็นครั้งแรกผมขอโทษครับเดี๋ยวคุณไม่อดทนเเดี๋ยวคุณจะไปทำอะไรได้เสียงดังโวย วายคือผมไม่ผิดนะครับเพราะว่าหมอนวดเจ็บมากเลยอ่ะโออเออเออเอออะไรครับไม่ผิดครับโอ้ยเอออีบอบเลครับคนคนหนึ่งนโน่นยังไม่เห็นปนเหมือนคุณเลยโอ้ยบอบ๊อบเลยครับเจ็บมากครับเอออย่าโวยวายนะโอ้ยหมอโอ้อบอกว่าอย่าโวยวายโอ้ยเจ็บโอ้ยเงียบไว้คุณเงียบไว้เออเจ็บมากเลยเออโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยไม่ไหวแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่เร็วไปอยู่เร็วไปทำไรเนี่ย ไม่อยู่แล้วเจ็บไม่อยู่แล้วไปแล้วอไาไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ็บมากเลยไม่คุ้มเลยเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยพีแต่คนท้ำทำร้ายฉันนเนี่ยวันนี้อ้อากาศร้อนๆเลื่อนทวิตเตอร์ดีกว่าเว้ยอะไรเนี่ยชายใช้บริการร้านนวดแล้วไม่ยอมจ่ายตังร้องโวยวายร้านๆเฮ้ยนี่มันเรานี่เฮ้ยทำไมมันเฮ้ยคนคอมเมนต์อะไรวะเฮ้ยไม่มีแต่คนด่าแล้ววะ ทำไมวันนี้มันแย่ลยวันนี้อเฮ้ยวันนี้มีแต่ข่าวอะไรวะเขียเรวันนี้จริงๆเลยวันนี้วันแย่มากๆเลยอายก็ไม่คุยกับเราอายอยู่ไหมเนี่ยเฮ้ยหน้าคอมก็ไม่อยู่หรือว่าอายจะออกจากบ,บ้านแล้วเฮ้ยเป็นฉันนี่มันแย่จริงๆนะเนี่ยไม่มีใครรักฉันสักคนเลยงั้นวันนี้ผ่อนคลายทักวันละกันเปิดทีวีดูอ่าเคเปิดทีวีอเอ๊ะทำไมเปิดไม่ติดอะเปิดใหม่ได้ไหมอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทีวีทีวีเป็นไรอะเปิดไม่ติดเฮ้ยเสาสัญญาณอีกแล้วทำไมมีแต่ปัญหาวะเนี่ยวันนี้เออ <c oughs> โอเคปึ๊บเออทางไหนอะ อา้าเกิดอ,อะไรขึ้นวะเนี่ยเสาสัญญาณหากักโอ้โหต้องเรียกช่างอีกนันเนี่ยวายวันนี้มันสวยจริงๆลยเฮ้ยไปไหนดีวะเนี่ยวันนี้เฮ้ยเครียดก็เครียดร้อนก็ร้อนห้าทิศช่วยอย่าร้อนได้หรือเปล่าเฮ้ยไปไหนต่อดีวะเนี่ยเฮ้ยอากาศาต,ตอนบบนี้ไปห้างไปซื้อไอติมกินดีกว่าวายวายๆายเกอบตกเกอบตก โชคดยเลยวันนี้ต้องลงทางนี้ต้องลงทางนี้เกือบพัดหลังคาบ้านปายแล้วไม่ล่ะโอเควันนี้ไปห้างดีกว่าไปหาอะไรกินเพราะว่าเราเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะและ้วโอเคไปหาอะไรกินดีกว่าเปิดประตูบ้านอา้า <c> ว <oughs> ประตูบ้านพังอา้าวพังหมดเลย วันนี้มันเครียดจังเลยวันนี้มันมีแต่เ,เรื่องชเครียดปะ<อ>เดี๋ยวเราต้องโทรหาช่างซ่อมก่อนอ่าเบอร์ช่างทอ่อเบอร์ช่างซ่อมโอเคโอเคเบอร์นี้ฮัลโหลค,ครับช่างซ่อมประตูอ๋อฮัลโหลครับมีอะไรใช้ครับประตูขอมันพังครับประตูไม้ครับประตูดาร์กโอวมันพังอีกแล้วอะผมเรื่องนี้มันวันนี้มันมีแต่เรื่องครับคุณช่างซ่อมรีบมาเลยหรือเปล่าบ้านหลังสีส้มๆอ่ะมมา อ๋อบ้านเราิ่มส้มอยู่ตรงใกล้โรงเรียนใช่ไหมครับใช่ครับผมรู้อยู่แล้วนี่ขับมาเลยโอเคครับอีก5นาทีเดียวไปถึงนะครับครับผมมาเลยครับเฮ้ยห้างก็ไม่ได้ไปประตูก็เฮ้ยำอะไรดีเนี่ยวันนี้รดน้ำต้นไม้ไดีไหมอืม อ๋อนึกออกแล้วเช็ดรถดีกว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เช็ดรถดีกว่าโอเคเดี๋ยวจะเช็ดให้สะอาดเลยอ่าเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอ่ะอ่าโอเคเริ่มจากตรงนี้แหลยนี่นี่เช็ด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 อ่าโอเคเช็ดเช็ดเช็ดต่อไปโอเคโอเคโอเคไปเช็ดด้านท้ายก่อนดีกว่าโอเคอ่าล่าละเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ ล้อลุดลอรถล้อลุดโอ้โหต้องเสียตังค์เปลี่ยนร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไปไหนแล้ววันนี้อยู่บ้านดีกว่าทำ้ยทำไรไม่ได้ใ,ใจเลยเฉยดีกว่าวันนี้นั่งตรงนี้หละนั่งโซฟาเลยอยู่เฉยดีกว่าเฮ้ ถึงบ้านสักทีเดี๋ยวจอดพี่ตรงนี้ก็ได้จอดจอดอะไพี่ตรงนี้ก็ได้ได้พี่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหนะน้ำอะไรวะเนี่ยไหนเนี่ยพี่น้ำอะไรอะบ้านพี่ต้นมีอะไรอ่ะไหนเนีเขาไปดูดิอะไรอ่ะโอ้โหแล้วพี่จะเดินหรอไปในห้องน้ำมันเป็นอะไรวะเนี่ยช่างปะปาเข้าด่วนเลยเนี่ยไปไปไปเขาไปดูอีกแวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งให้ได้ได้น้ำโคตรแรงอ่ะโอ้ยแล้วพี่จะโอ้ยโชว์ไปแล้วโชว์โอ้ยโอ้ยฮึบ ฮึบกันถึงแล้วโชกใกถแล้วดูดิพี่โตเป็นอะไรวะน้อะไจห้องเนี่ยเฮ้ยอะไรอะเฮเยเนเฮเ้ยเ้ยเดี๋ยเ้เฮ้ย้ยเเฮ้ยยเ้ยยเ้านพ้่เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้เ้ยเฮ้ยเ่อยเ้เยเฮ้ยเฮย้ย้ย้ะ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้นเ้เฮ้ย้ยเฮ้ย้เเี่้้้้เเ้้ ร้านนวดก็นวดพี่แรง<ห>มากๆเลย<ม><ม>แป๊บๆมีใครคือมีมี่มีมีม่คือคนี่พี่จีบเมื่อวานแต่เขาไปกับไอ้หนุ่มหล่อสุดรวยไปแล้วอ่ะหนุ่มขี้เซาป่ะามาร้านผมเมื่อวาน แค่ทีมาล้านเองไงหนุ่มขีส้สาวไอะไม่ไม่พี่โตอย่าบวยบายได้ไหมไม่คำถามต่อไปก็คือน้ำมาจากไหนเนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็นั่งรองไห้แกฉันว่าฉันรองด้ว่าน้ำตาวิกาโอ้โอ้พี่โตจะรองไห้เลยนะ นี่หยุดร้องเลยนะร้องไห้เป็นเด็กไม่ได้อะฟีโตสเฮ้ยนี่พี่หยุดร้องแล้วนี่ก่อนใช้ต้นตาก่อนอ๋ออย่าให้ต้องให้พูดกันเยอะทุกคนไปดีกว่าทิ้งฟีโตสไว้ตรงนี้แหละไปบ้านเด่๋ยวพี่ไปแค่นี้จะทิ้งกันแค่นี้เองทำเป็นร้องไห้โอ้โหพี่บอกว่าผมต้องกลับไปอาบน้ำแล้วว่ะเออใช่มาทุกคนไปไปทุกคนไปร้องการพี่หยุดร้องได้ไหมมันลำคาญเออน่าลำคาญมันเสียงดังเออเดี๋ยวมันทำให้เกิดความอะไรเนี่ยแล้วประตูพี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีใครเข้าใจสักคนเลยไม่นอนดีกว่านอนตายที่นี่และไปกลับแล้วนะเออไปทุกคนไปดีกว่าไปไม่ไานะทุกคน